สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะของดวงรายเดือนนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมดวงรายปี ถือว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆที่อาจารย์ทุ่มเทและตั้งใจทำอย่างหนักให้กับทุกท่านนะคะ เพราะว่าคลิปเยอะมากนะ <laughs> ก็ทำเอาไว้ทั้ง สิบสอง ราศีแล้วก็แบบ สิบสอง นักกษัตริย์นะคะ สามารถไปดูได้ จะเป็นดวงรายปีแบบภาพรวม แต่ดวงรายเดือนแบบนี้ยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่นั้นคือทำพิเศษให้เฉยๆนะคะแต่ก็ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคลิปทุกคลิปที่อาจารย์ทำอาจารย์อยากให้คุณดูเป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้น ไม่อยากให้คุณดูแล้วนำไปงมงาย คิดว่าจะเป็นตามที่อาจารย์พูดทั้งหมด เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การกระทำของเราสำคัญที่สุด ดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะคะ ฉะนั้นอขอ Happy New Year ให้กับทุกท่าน แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีสติค่ะ ที่อวยพรแบบนี้ก็คือถ้าเรามีสติสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ฉะนั้นขอให้คุณมีสติในการต่อสู้ มีสติในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จด้วยตัวของเรานะคะ แล้วก็รวมถึงขอให้สุขภาพของคุณแข็งแรงมากๆ สุขกายสบายใจก็พร้อมที่จะลุยต่อ อะไรที่มันไม่ดีในปีเก่าก็ขอให้มันทิ้งเอาไว้กับปีเก่า เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปีใหม่ๆที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะคะในปีนี้นะคะะตอนนี้นะคะอาจารย์ก็คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้เป็นแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงของท่านเป็นแนวทางทำนายจากไพ่พิฆเนศและก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิม เรามาเริ่มกันเลยราศีธนูนะคะ Divine Support Belonging The Strength Nine of Cups The High Priestess Three of Pentacles Five of Pentacles Five of Cups Seven of Cups The Sun Five of Swords Queen of Wands The Hermit and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Four of Wands พลังงานโดยภาพรวมนะคะอ่าต้องบอกแบบนี้นะ ใครที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ หรือเป็นคนที่ เหมือนพูดความจริงเรื่อยๆอะค่ะ ความจริง จากคำพูดต่างๆ การกระทำต่างๆ มีความจริงใจ ไม่หลอกลวงผู้อื่น หรือว่า เอ่อ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็คือการทำในรูปแบบกรรมดีละกัน อาจารย์เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆจะมาคุ้มครองเรามากๆนะคะ ทุกคน ทุกคนหมดค่ะ ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วค่ะ แต่แค่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาคุ้มครองคนที่ คิดร้ายกับคนอื่น ทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสามารถที่จะมาช่วยเหลือหรือคุ้มครองคนที่คิดหรือกระทำความดี แต่สิ่งเหล่านี้อาจารย์เลยบอกว่ามันอยู่ที่การกระทำ ถ้าทำความดี ความดีนั่นแหละจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรามากมากๆนะคะ แล้วก็พลังงานมันเกี่ยวกับเรื่องคำว่าคุณจะมีความคิดที่เก่งกาจนะคะ หรือว่าสติปัญญาที่ดี แล้วก็วาจาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ถ้า ถ้างั้นมันแปลว่าอะไร พูดจาหรือเจรจาอะไรต่างๆ ก็นำพาเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาได้จากคำพูดที่ปลายลิ้นของเราเลยนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นเหมือน เอ่อ ทำอะไรก็ตามแต่ในเรื่องความ ความ ความคิดหรือคำพูดเนี่ยมันไปได้ฉลุยหรือไปได้ดี แต่ถ้าพูดไม่ดีก็เข้าตัวนะคะ ต้องระวังตรงจุดนี้ หรือพูดแล้วเหมือนปากพารวย พา ปากพานำความแบบโชคดีเข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็พูดยังไงมันก็จะกลับเข้ามาหาตัวเราแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นสิ่งที่เราพยายาม สิ่งที่เราตั้งใจมาโดยตลอด ถ้ามันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา เพราะพลังงานขึ้นคำว่าเราจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่าจะมีความภาคภูมิใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมหรือตั้งแต่ต้นปีเลย พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานคำว่าผู้ใหญ่ เมตตาสนับสนุน ไปไหนมาไหนก็มีโอกาสที่จะมีคนคอยแบบผลักดันเรา เอ่อ แล้วก็เจอคนดีๆ เจอกัลยาณมิตรดีๆนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานที่ว่า อันนี้ขอเตือนแล้วกันนะ อย่าขอพรในเรื่องต่างๆ เยอะจนเกินไป บางคนชอบขอแต่ไม่ลงมือทำ อย่าลืมไปว่าว่าไม่มีรายได้มาฟรีๆ แล้วก็บางทีขอไป บางทีมันกินบุญเราด้วย ฉะนั้นเราต้องทำอะไรด้วย ลงมือทำด้วย ทำความดีด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือไม่ใช่ว่าสักแต่จะขอพรอย่างเดียว อันนี้เป็นคำเตือน อันนี้เป็นคำเตือนนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอาจารย์บอกเลยว่า อย่างตัวอาจารย์ อาจารย์เป็นคนที่เวลาทำอะไรคือทำนะคะ ผลจะออกมาดีไม่ดีไม่รู้ล่ะ แต่ฉันแบบมีจิตบริสุทธิ์ มีจิตตั้งใจที่ออกมาทำ อย่างเงี้ย เหมือนทำคลิปอย่างเงี้ย ทำ ทำต่อไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เอ่อ แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องขอพรด้วยซ้ำไป อันนี้อาจารย์พูดครอบคลุมทั้งหมดเป็นการขอพรเรื่องทั่วๆไปนะคะ อืม ฉะนั้นก็ขอเตือนตรงนี้เอาไว้เท่านั้นเอง แต่นอกนั้นมันเป็นพลังงานคำว่าพลังงานบวกรอบตัว มีสิ่งดีๆเข้ามารอบตัว แล้วก็คุณเองอาจจะเห็นอะไร ชัดเจนและแจ่มแจ้งมากกว่าเดิม หรือว่าเห็นเส้นทางดำเนินชีวิตในอนาคตที่ชัดเจนมากกว่าเดิม มีการปรับ มีการพัฒนา มีการทำสิ่งอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีการทดลองอะไรใหม่ๆ บางท่านอาจจะชีพจรลงเท้าเยอะ หรือว่าอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะทำอะไรที่มันแบบหลากหลายอย่างมากขึ้น เป็นสิ่งที่ท้าทายประสบการณ์เข้ามาในชีวิตของคุณดีมากๆ แล้วก็ดวงของคุณมันมีเหมือนคล้ายๆกึ่งๆนารีอุปถัมภ์เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วก็คุณจะ เรียนรู้อะไรได้ไวมากยิ่งขึ้น หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะอ่านตำราอ่านหนังสือเยอะแล้วได้ดี อาจจะสอบผ่านสอบได้นะคะ หรือว่าได้คะแนนที่อาจจะดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ โดยภาพรวมคือลงมือทำอย่าขี้เกียจอดทน ความสำเร็จมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ความสำเร็จของคุณดีมากเลยนะจริงๆมันเป็นแบบมันเป็นการพัฒนาตนอะอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปแล้วนะคะ เหมือนฟ้าหลังฝนมันสดใสมากๆสำหรับตัวคุณไปเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง The Empress ขึ้นมา King of Cups อ่า King of Cups ขึ้นมา Ten of Cups ขึ้นมา The Wheel of Fortune ขออีกใบหนึ่งนะคะอ่า Page of Pentacles ขึ้นมา พลังงานของคุณในเรื่องการงานคือโดดเด่นแบบเด่นมากนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณต้องทำงานอยู่ที่เดิม หรือถ้าคุณย้ายงานอาจจะเป็นคำว่าอยู่บริษัทเดิมแต่ย้ายแผนกสาขาเฉยๆ หรือว่าปรับตำแหน่งขึ้นแต่อยู่ที่เดิม หรือบางท่านอาจจะแปลว่าถ้าจะทำงานที่ใหม่อาจจะต้องเป็นงานคล้ายๆสายงานเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หรือกลับไปทำงานในแนวเดิมหรือสายงานเดิมก็เป็นได้ หรือว่าจะต้องรื้อโปรเจกต์อันเก่าๆกลับมารื้อฟื้นมันอีกรอบก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมคือดีมาก มันเป็นการพัฒนาจริงๆ โหเรื่องการงานของคุณการปรับขึ้นตำแหน่งได้ได้บางคนปรับตำแหน่งได้โบนัสหรือได้เงินเพิ่มก็ได้นะคะ เป็นความสมบูรณ์ มีความสุขมากขึ้น ทำให้คนรอบข้างภูมิใจ แล้วก็เกิดความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่เราทำ การการการงานของคุณเลิศมาก ดีมากๆ คุณจะมีเซนส์ในการทำงานมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เหมือนประสบการณ์เราดีมากยิ่งขึ้น หรือถ้าบางคนเพิ่งเริ่มทำงานใหม่อาจจะมีพี่เลี้ยง มีคนสอนที่ดีก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าไปได้ดีนะคะ หรือว่ามันมีพลังงานของการพัฒนาการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ พลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่าง คือที่อาจารย์เห็นก็คือถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องอสังหา เกี่ยวกับเรื่องที่ดินบ้านรถอาจจะแบบว่าเราขายปล่อยเช่าได้หรือได้มันมานะคะ เป็นได้เหมือนกันเหมือนเป็นของชิ้นใหญ่หรืออาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่ารถยนต์นะคะ หรือว่ามีคนเอาอะไรมาให้มาให้เราก็ได้ หรือเราซื้อเองเป็นของขวัญให้ตัวเองก็ได้ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคนะคะ ของสวยงาม ดอกไม้ เกษตรกรรมนะคะ พืชสวนไร่นา ของพวกออร์แกนิก หรืออะไรที่มาจากธรรมชาตินะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ เป็นอาชีพที่ต้องพูด แล้วก็ให้ความรู้คนอื่น หรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสวยงาม ของประดับตกแต่ง ของมีกลิ่นหอม งานแฟชั่น งานอาร์ตต่างๆ ศิลปะ งานครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์ เด่น มากๆนะคะ เด่นจริงๆนะคะโอ้พลังงานขึ้นดีอ่ะไม่มีอะไรพูดเยอะเนี่ยประสบการณ์ใหม่ๆที่เข้ามา ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทีละเล็กทีละน้อย พลังงานขึ้นคำว่าอย่าโลภค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยไปทีละ step ช้าแบบเต่าแต่มั่นคงมากๆ ดีกว่ารวดเร็วแล้วแบบดับบูบลงมานะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อาจารย์บอกเสมอว่าการช้าแบบเต่าอาจารย์ชอบมาก คือมันช้ามากก็จริงแต่คือมั่นคง แล้วค่อยๆขึ้นทีละ step ทีละ step ตามประสบการณ์ตามความเป็นจริงนะคะ สู้ๆค่ะ พลังงานขึ้นดีมากนะคะ เป็นทิศทางที่ดี ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆเลยนะคะอ่ะแต่บางท่านอาจจะมีการไปท่องเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปเลยไปเลย เพราะว่ามันเป็นการชาร์จพลังงานไปไปชาร์จพลังงานเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องการเรียน Eight of Wands Ten of Pentacles Six of Swords การเรียนของคุณไปในทิศทางที่ดีแต่อย่ากังวลนะคะ บางทีบางครั้งเราเครียดหรือว่ากังวลวิตกจริต ทำเท่าที่เราไหวค่ะ ถ้าเรามองว่าเราทำสุดความสามารถแล้วผลจะออกมาดีไม่ดี ฉันพยายามเต็มที่แล้ว เพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณอะไปได้ดีเรื่องการเรียนอาจจะแบบบางคนบอกแค่ผ่านคาบเส้นอยู่ก็ดีใจแล้วค่ะอาจารย์อ่าได้ เพราะว่าจริงๆมันเป็นเหมือนแบบว่าถ้าเราตั้งใจเราพยายามไม่ขี้เกียจนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จไปได้ไกลมากๆในเรื่องการเรียน บางท่านอาจจะเรียนเพื่อเข้าเข้าทำงานหรือว่าอื่นๆนะคะ ก็ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็เอ่อมันเหมือนกับว่ามันมีมีโอกาสที่จะได้คะแนนแบบผ่านผ่านในเชิงที่แบบติดอันดับก็ได้นะ เอ่อถ้าใครที่อาจจะอยากเรียนภาษาต่างประเทศอ่าอย่างเช่นเอ่อภาษาต่างๆนะคะ เรียนเพิ่มเติมได้เลย หรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปเรียนหรือไปทำงานต่อต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ หรือกำลังวางแผนที่จะไปอยู่ก็เป็นได้ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ อย่าดูถูกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ ฉันอะไรเงี้ย คือการที่เราดูถูกตัวเองบางทีบางครั้งมันเหมือนเป็นการดึงพลังงานด้านลบเข้ามานะคะอ่าฉะนั้นดึงสิ่งดีๆเข้ามาดีกว่า คือคนเราไม่ต้องหลงระเริงค่ะ ไม่ต้องแบบมั่นใจเกินเหตุ แล้วก็ไม่ต้องน้อยใจเกินเหตุ หรือกลัวเกินเหตุ อยู่บนความพอดี แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ คือทำเต็มที่แค่นั้นเลยจบนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นพลังงานของวิตกจริต รู้สึกว่าไม่ทำไมทำไม่ได้นู่นนี่นะแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นของเราอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นเลยนะคะแต่ต้นต้นคลิปเลย มันก็จะเป็นของเราเองนะคะถ้าเราแบบเหมาะสมหรือบุญบุญหรือโชคชะตาเราต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าได้ที่โน้นที่นี่ที่นั่น หรือว่าได้คะแนนแบบนี้อะไรก็ตามแต่แต่มันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองด้วยในการเลือกในการที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นสู้ๆเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะสำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างคะ การเงินของคุณ Ace of Cups Six of Wands The Magician Knight of Swords เงินเนี่ยเข้ามาหาเยอะนะ แต่ออกไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> คือบางคนเนี่ยทำอาชีพที่แบบได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็คือดีอะ่ะ ก็คือเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง บางท่านอาจจะมีอาชีพแบบเพิ่มเข้ามานะคะ อ่า เรียกว่าเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง แล้วเข้ามาหลากหลายแบบนะคะ แล้วก็ เอ่อใน ต้องบอกแบบนี้นะว่าเงินเข้ามาดีแต่มันมีเหตุแต่ต้องใช้ออกไปนะคะ เยอะเหมือนกัน อาจจะเป็นคำว่าซื้อไปซื้อของขวัญให้คนอื่น งานเทศกาลต่างๆ หรือว่าอาจจะลงทุนกับ การซื้อของเพื่อมาขายเพื่อมาต่อยอดอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเป็นการหมดไปกับสิ่งที่อาจารย์มองว่ามันจำเป็น นะคะ ไม่ได้หมดไปกับอะไรที่มันไม่จำเป็น หรือบางท่านอาจจะ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หมดเงินไปกับการที่แบบอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ หรือว่า มันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องหมดไป แต่อาจารย์พูดเลยนะว่าคุณจะหามาได้เรื่อย คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่กระตือรือร้นในการหาเงินอยู่แล้วในลึกๆ อาจารย์เลยบอกว่าเออไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะอับจน มันมีเงินเข้ามาอยู่แล้วค่ะ แล้วมันแบบเข้ามาดีมากนะจริงๆแล้ว แต่แค่ว่าอาจจะมีต้องจ่ายออกไปเท่านั้นเอง บางท่านอาจจะซื้อมือถือใหม่ ซื้อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่ต่างๆก็ได้ เหมือนเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยใหม่ก็ได้อะคอมพิวเตอร์สมมุติเนาะ อะไรที่มันเหมือนเป็นการใช้งานนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีการขยายกิจการ อาจจะใช้เงินไปกับสิ่งที่มันแบบ เล็งเห็นว่ามันควรที่จะใช้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ หรือค่าเล่าเรียนต่างๆก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมการเงินของคุณค่อนข้างดีนะคะ คือไม่ไม่อดไม่อดตายแน่นอน <laughs> นะคะ แต่แค่ว่ามีสติในการควักเงินหรือใช้เงินนิดนึงละกันนะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดสนิท พลังงานขึ้นคำว่ายังไม่ผูกมัดกับใคร แต่มีคนเข้ามาแน่นอน เพราะว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ แต่คุณอาจจะเลือกเยอะอยู่ แต่ไม่ผิดค่ะ คนเราต้องเลือกคนที่โอเคมากที่สุด ถ้าเราได้คนที่มันไม่โอเคมาเป็นแฟน ชีวิตเราแบบ มันเปลี่ยนได้เลยนะ มีแต่ความทุกข์เข้ามานะคะ ฉะนั้นชีวิตคนเรามันสั้น ลองลองแบบมองอะไรมุมกว้างๆ ไม่มีก็ไม่เสียหายอะไร แต่ถ้ามีก็ต้องยอมรับในความทุกข์บ้าง แต่ขอให้เลือกคนที่มันดีที่สุดนะคะ จะดีกว่า พลังงานเลยขึ้นคำว่าช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะ มีคนเข้ามาเรื่อยๆ มากกว่าหนึ่งคน ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจนะคะ ถ้าคุณพร้อมที่จะมีใคร มีโอกาสเจอ เจอจากการที่อาจจะไปทำงาน มี connection มีเพื่อนแนะนำให้รู้จัก หรือไปงานปาร์ตี้สังสรรค์ แล้วเจอคนคนนี้ค่ะ มีโอกาสสูงมากๆ ไม่ธรรมดานะคะ มีเสน่ห์มากเลยนะคุณเนี่ย อืม หรือว่าบางทีบางครั้งถ้าหมดมุมหนึ่งอาจจะมีคนที่แบบมีเสน่ห์เข้ามาในชีวิตของเราก็ได้นะ <laughs> เรามาดูคนคนที่คนโสดแต่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน คือพลังงานขึ้นคำว่ามีโอกาสคุยต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกดีต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีโอกาสถึงขั้นได้เป็นแฟนกันหรือขอกันเป็นแฟนก็ได้นะสำหรับบางคู่ แต่บางคู่ถ้าสมมติว่าคุณมีความไม่จริงใจตั้งแต่ต้นในในเรื่องความสัมพันธ์ตั้งแต่ต้นเลยคือแบบคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่ามามาหายหายหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างปิดบังแล้วเรารู้สึกได้คนเรามีเซนส์ค่ะเอาแบบไม่ไม่ต้องดูบนความเป็นจริงแล้วก็อย่าอย่าตาบอดเพราะเรื่องความรักนะคะดูบนความเป็นจริงอาจารย์ก็มองว่าถ้ามันไม่ใช่จะมีเหตุปัดเป่าออกไปหรือทำให้เราตาสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้ามันใช่หรือว่าเรารู้สึกคุยแล้วมันคลิกจริงๆแล้วก็แบบต่างคนต่างไม่หายออกจากกันคุยกันแล้วรู้สึกว่าทัศนคติไปกันได้อาจารย์พูดเลยว่ามีโอกาสถึงขั้นแบบเนี่ยชอบกันมากขึ้นไม่งั้นก็แปลว่าเป็นแฟนกันเลยค่ะเป็นเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนะเรามาดูต่อสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้าง Knight of Wands ขึ้นมา Page of Cups เอ่อคนที่มีแฟนช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกัน บางทีบางครั้งอาจจะแปลว่ามีการห่างกันสักพักเหมือนกัน มีเรื่องอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่พอใจซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องแนวว่ามีบุคคลอื่นมาทำให้ คุณทั้งสองคนมีปัญหา บุคคลอื่นเนี่ยเป็นได้หลายแบบนะ บางคนแบบอยู่ไกลกันระยะทางก็คืออุปสรรคได้ บางท่านอาจจะเป็นคำว่าชู้เชิงชู้สาว หรือว่ามีคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างไม่เห็นด้วยในการคบกัน ปฏิเสธไม่ได้นะคะ บางทีเรื่องความรักเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเสมอไปสำหรับบางคู่นะคะ มันก็เลยบอกว่าช่วงนี้ให้เรามาระวังนิดนึงแล้วว่าว่าความรักมันค่อนข้างเปราะบางนิดนึงนะคะเอ่อถ้าคุณรักกันจริงจับมือกันให้แน่นพอแล้วก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ แต่ถ้าจับมือกันไม่แน่นพอ มันมีโอกาสที่มันจะเดินหันหลังออกจากกันไปเลยนะคะ อาจารย์ไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกกันหรือมีปัญหากัน แต่ถ้าบางอย่างที่แบบมันปรับก็แล้วแก้ก็แล้วไปกันไม่ได้จริงๆ ก็เหมือนกับว่าคุณก็จะแบบเดินออกจากกันด้วยความเป็นเพื่อนกันเข้าใจกันจบกันด้วยดีอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์นี้ก็ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ขอให้ คุณค่อยๆนะคะ คุยกันมีอะไรค่อยๆคุยกันเพราะว่ามันเนี่ยอาจารย์ยังกลัวในเรื่องความเสียใจความผิดหวังอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าคุณรักกันดีก็คือไม่ต้องไปสนใจคำทำนายของอาจารย์นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่คำเตือนเฉยๆดูเป็นโดยภาพรวมคือเป็นแนวทางเฉยๆเนาะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็เช่นเดียวกันคล้ายกันมากๆนะคะ แต่ทุกทั้งสองคนอาจจะมีอุปสรรคมีบททดสอบเข้ามาในชีวิต แต่สุดท้ายก็คือไปจากกันไม่ได้ก็ยังรักกันอยู่นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สุขภาพ ปวดคอบ่าไหล่ประหนึ่งว่ามีคนมาขี่คอเลยทีเดียว <laughs> มันจะเป็นอาการปวดคอบ่าไหล่แล้วก็เหมือนกล้ามเนื้อมันแบบมันยึดอะค่ะ แล้วก็ทำงานเยอะออฟฟิศซินโดรมถามหาแน่นอน ระวังนิดนึงนะคะ ยืดเส้นยืดสายเล่นโยคะบ้างนะคะ แล้วก็ พยายามพยายามอย่านั่งอยู่กับที่ที่นานเกินไป แล้วก็ระวังเรื่องอาหารการกินหรือว่าน้ำหนักขึ้นคอเลสเตอรอลความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กรดไหลย้อนระวังนิดนึงด้วยแล้วกันนะคะทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำนะคะโรคกรรมที่เกิดขึ้นคือพฤติกรรมของเรานั่นแหละนะคะอ่ะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการี ผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามันมีสองมุม มีมุม dark มีมุมสว่าง ถ้ามุมสว่างคือพ่อแม่เราดีมากๆ อาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณ อย่าลืมว่าความกตัญญูเท่ากับความเจริญมันเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะ ความกตัญญูนี่แหละจะเป็นสิ่งที่มาเป็นเกราะป้องกัน เป็นความดีที่เหมือนเป็นบุญกุศลที่มันหล่อเลี้ยงตัวเราเอง แล้วก็การที่เราดูแลท่านหรือว่าสมมติเราให้เงินหรือว่าเรามีแบ่งเงินให้เขาอะไรเงี้ยเป็นประจำอ่ะเขาต้องรับเอาไว้นะแล้วก็จะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องนึงแต่อาจารย์พูดเลยว่าความกตัญญูเจริญแน่นอนคุณให้กลับไปสิบเท่าดูแลเขาสิบเท่าได้กลับมาเป็นร้อยเท่าหรือห้าสิบเท่าเลยนะเยอะมากๆฉะนั้นอาจารย์มองเลยว่าทำไปเถอะแล้วคือทุกอย่างมันคืออาจารย์จะดูแลพ่อแม่ดีที่สุดเพราะว่าเรารู้ว่าท่านแก่แล้วเขาเขาก็ไม่รู้จะอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องปกติเกิดแก่เจ็บตายฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดดูแลให้เขาให้มากที่สุด ในกรณีที่ในมุม dark นะคะตามที่เราเห็นตามข่าวพ่อแม่ที่แบบน่ากลัวนะคะ อ่ะแบบนี้อาจารย์เข้าใจนะเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากในเรื่องครอบครัวแต่อาจารย์แค่จะบอกเฉยว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าคุณมีเหตุผลเป็นของของตนแล้วรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำบนหลักความเป็นจริงนะคะโอเคทำบุญนอกบ้านเรามาดูกันดีกว่าว่าทำบุญนอกบ้านต้องทำกับอะไรบ้างพลังงานขึ้นคำว่าให้ของกับคนยากไร้หรือว่าอาจจะเป็นคำว่าเอ่อเราเองไม่คิดร้ายกับใครการสวดมนต์นั่งสมาธิช่วยได้แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าบริจาคสิ่งของนะคะดีมากๆจริงๆพลังงานของคุณทำบุญกับอะไรก็ได้นะดีหมดเลยทั้งหมดทั้งมวลอย่างเช่นคุณอยากจะทำบุญกับ เอ่อพระสงฆ์พระสงฆ์อาพาธกับเพื่อนมนุษย์กันเองนะคะคนยากไร้ทำบุญกับ วัดพระบาทน้ำพุคนผู้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยผู้ป่วยนอนติดเตียงทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้องหมาน้องแมวมูลนิธิช้างหรือว่าการทางทานมังสวิรัติทุกวันเกิดและทุกวันพระอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์คุณทานวันจันทร์เจอวันพระทานวันพระแต่ถ้าแนะนำยึดวันพระเป็นหลักก่อนก็จะยิ่งดีทำไปเถอะนะคะหรือบริจาคเลือดก็ได้มันมีเวในการทำบุญเยอะมากๆเป็นสะพานบุญเป็นการไปร่วมบุญกับเขาหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงทำได้หมดเลยค่ะนะคะดีหมดเลยค่ะทุกครั้งที่คุณทำบุญเสร็จเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็กรวดน้ำลงดินก็ได้การกรวดน้ำบททั่วไปหาได้ใน Google หรือว่าแค่จิตเราบริสุทธิ์ที่จะทำมันก็คือบุญถึงเหมือนกันแต่ถ้ากรวดน้ำมันเป็นการเหมือนแบบย้ำว่าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อส่วนเรื่องการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านจะยิ่งดีแล้วก็อ่านด้วยพระคาถาเงินล้านสวดยังไงให้เห็นผลอย่าสวดแล้วโลภสวดสวดแล้วก็ออกไปทำมาหากินแล้วก็สวดเป็นสมาธิแล้วคุณจะได้อะไรตอบแทนมามากกว่าที่คุณคิดเพราะอาจารย์เองสวดมาเป็นสิบปีแล้วนะคะพระคาถาเงินล้านแต่มันคือการเสริมอยู่ดีทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้เลยบางคนถัก knitting ต่างๆบางคนแบบเล่นโยคะบางคนอยู่กับธรรมชาติบางคน social detox ค่ะในแต่ละวันเราเจออะไรที่มันดีท็อกซ์มากแล้วเออเราก็แบบปิดเครื่องบ้างหรือว่าเนี่ยแบบออกไปทำอะไรที่แบบอยู่กับธรรมชาติปลูกผักปลูกต้นไม้อ่า อ่าเล่นกับน้องหมาน้องแมวอ่าดูกระเพาะกระบองเพชรก็ได้บางคนมีเนาะ <laughs> หรือต้นไม้สวนธรรมชาติอะไรเงี้ยหรือออกไปเที่ยวบ้างนะคะหรือว่าเป็นการฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีเยอะมากนะคะหรือบางคนเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขอย่างเงี้ยคือหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิได้เลยทำไปเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดจงมีสติในชีวิตต่างๆรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนั่นคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ อาจารย์ก็ไม่มีอะไรต้องพูดมากมายพลังงานคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆขอให้คุณหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะทำเท่าที่เราไหวแล้วทำโดยที่เราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะอะขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมากๆมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ